อ่ะคุณกรภัทรคะ
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ Property Perfect คุณให้ขายบาท9ตังค์เหรอ
ก็ตรงแนวต้านประมาณบาท 10นะครับขาดไปจุดหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ขึ้นมาไม่ถึง
อ๋อ ไม่ถึงเหรอ
แล้วก็โดนวนลงมานะครับผม
อืม
ครับ
ปิดที่เดิมเนาะปิดเท่าเมื่อวานแล้วเนี่ย
ปิดเท่าเมื่อวานครับ
มัน เอาไงต่อไหม
ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าเรา trading ก็ดูต่อต้านบาท 10นะครับ
บาท 10
แล้วก็ใช่ครับ
อะไรหนึ่งตังค์ไม่ให้กันเลยให้ถือไปอีกวันละอ่ะ
ถ้าเกิด <laughs> ถ้าย่อลงมาหลุด 1.05 ก็ cut loss เพราะเราเล่นเล่นเก็งกำไรนะครับ
1.05 คัดลอส
ครับผม ครับ
ได้ค่ะอ่ะแล้ววันนี้ล่ะคะทำไมตลาดขึ้นนะคะ
ตัวตลาดขึ้น
ค่ะ
จริงๆ ผมว่ามันเป็นแรง cover short บางส่วนด้วยนะครับ
cover short ค่ะ
ครับ เพราะว่า
พี่ชัยบอกงั้น
ตลาดก็เก็งในวันพรุ่งนี้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วสัญญาณเรื่องดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มีการปรับขึ้นเร็วนะครับ ก็จะ in line ที่เขาคาดหมายไว้ว่าในเป็นปลาย
ค่ะ
quarter 3นะครับ
อืม
ตลาดก็เลยมีนักทุนบางส่วนนะครับ เริ่มกลับมา cover short นะครับ
ค่ะ
ลดความเสี่ยง แล้วก็
ค่ะ
เรื่องตัวประเด็นหนี้กรีซเองเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วหลายคนกังวลกันเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่จริงแล้วมุมมองโนมูระมองว่าจริงๆแล้ว ขอแค่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็จะตอบรับนะครับในเชิงบวก เพราะว่ามันรอประเด็นนี้มานานมากนะครับ
อืม
จริงๆแล้วหนี้กรีซเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูตอนนี้มันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับพี่มอนถ้าเทียบกับปี 11เนี่ย
ค่ะ
ตัวแบงก์ยุโรปเนี่ยเคยถือนะครับพันธบัตรกรีซสูงประมาณ 1.36 แสนล้านยูโรนะครับ จริงๆแล้วมันมีการ haircut นะครับ ตัดลดหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ไปเยอะ ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 3.3 หมื่นล้านนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่มันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบโดยรวมเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างจำกัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็process ที่มันออกมาเนี่ยตลาดก็เก็งนะครับ ถ้าเหมือนเดิมก็คือนี่บทสรุปนะครับ
อืม
ก็ตลาดก็เก็งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดออกมาในเชิงที่ เป็น positive นะครับหรือมีความชัดเจนออกมานะครับ รวมถึงประเด็นที่กรีซจะอยู่ไม่อยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตลาดชอบความชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนบางส่วนก็เลยมองว่าเอ๊ะผลมันออกมาโทนในลักษณะนี้ยังไงก็ตามเนี่ย ในแง่ตัว strategy trade เนี่ยเขาก็เลยมองว่ามันต้องมีการ ลดความเสี่ยงส่วนหนึ่งนะครับ cover short กลับมาก่อนนะครับผมก็เลยเห็นภาพของการที่ตลาดเนี่ยเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมา
ค่ะ อืม
ในประเทศคงเป็นเรื่องตัว ICAO นะครับ มีภาพเชิงบวกเข้ามาสนับสนุน นะครับเขายินดีให้เรานะครับ
ค่ะ
ยืดระยะเวลาไปถึงพฤศจิกายนเลยนะครับ
อืมอืม
ค่อนข้างพอใจแผนการปรับแก้ปัญหากรมการบินพลเรือนของไทยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นโดยรวมตลาดก็เลยมีภาพของการฟื้นตัวระยะสั้นจริง volume มันบางนะครับต้องบอกว่าบางนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูกันเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
โมเมนตัมตลาดนะครับ ถ้ามันกลับมาเชิงบวกเนี่ยนะครับ เราจะเห็นแรงซื้อกลับของทุนกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Prop Trade เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีการขายนะครับสินทรัพย์ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรื่องตัวหุ้น long term นะครับ mid term ถึงระยะสั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ตั้งแต่เดือนเมษานะครับ วันที่ 21 จนถึงปัจจุบันเนี่ยเม็ดเงินมันออกมาจากนักลงทุนกลุ่มนี้ประมาณ
อืม
1.45 หมื่นล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานะที่เขามีการขายออกมาแล้วก็short sell บางส่วนออกมาค่อนข้างเยอะเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าโมเมนตัมตลาดมันพลิกเนี่ยเขาก็พร้อม cover short กลับ
ค่ะ
ดัชนีอาจจะไปได้ดีกว่าคาดก็ได้นะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่
Cover short อืม
รอเก็งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบวันพรุ่งนี้ตลาดนะครับ ก่อนที่จะมีความชัดเจนออกมาก็ มองกรอบแนวต้าน 1,522 นะครับกับ 1,526 นะครับผมคิดว่ายังแกว่งในโซนนี้อยู่นะครับ
1,500 ค่ะค่ะ
แนวรับก็ 1507 กับ 1,500 นะครับตลาดอยู่ในช่วงการฟื้นตัวระยะสั้นขึ้นมาครับ
อืม ค่ะค่ะก็หุ้นที่ต้องเก็บต้องถือรอบนี้ยังไงคะ
ครับจริงๆเหมือนเดิมนะครับก็อัปเดตไปเป็นรายตัว
ค่ะค่ะค่ะ
Workpoint ก็ค่อนข้างดีนะครับ
อา เท่าไรแล้วล่ะ
เบรกขึ้นมาชน target price นะครับของเราที่ 40 บาทนะครับ
อ๋อมา40แล้วเนาะอืม
ครับแต่ตัวนี้ผมบอกว่ามีอยู่ถือต่อนะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆเราเห็นภาพที่ดีคือเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยนะครับ
อืม
มันเข้ามาในส่วนตัวดิจิตอลทีวีเยอะนะครับแล้วก็เราเห็นเทรนด์ของตัวค่าโฆษณาที่ drop ไปในส่วนตัวห้างสรรพสินค้านะครับสื่อลักษณะนั้นเนี่ยนะครับค่าโฆษณา
อืม
drop นะครับ
อืม
งั้นเทรนด์แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ธุรกิจดิจิตอลทีวีกำลังตั้งไข่แล้วก็ขยายตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น Workpoint ในแง่ leader เนี่ยคงไปต่อนะครับ
อืม
ตัวสลับตามกันมาที่เราเคยแนะนำพวก RS ก็เริ่มมีการ break trend ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
14 บาท 40 ส่วนโมโนที่หลายคนถามอยู่เนี่ยก็ค่อยๆขึ้นมานะแต่เช้าเขานะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
เนื่องจากมันเป็น the laggard ก็ต้องรอระยะเวลานิดหนึ่งนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืมก็หมดแล้วใช่ค่ะ
ตัว มีคนถามนะครับตัวแบงค์นะครับ
ค่ะค่ะ
ตัว KBANK SCB นะครับผมบอกว่าจริงๆในแง่ตัว valuation เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าจริงๆมันขึ้นมาแล้วแหละนะครับส่วนหนึ่งจากที่เราเคยแนะนำประมาณบริเวณ190ต้นๆนะครับตอนนี้มันไซด์เวย์อยู่นะครับหลายคนกังวลนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันจะไปต่อไหมนะครับ ก็จริงๆผมยังมองเหมือนเดิมในเชิงพื้นฐาน valuation เนี่ย น่าสนใจนะครับ
เชิงเทคนิคล่ะคะอืม
ถ้าคุณ เป็นนักลงทุนนะครับที่บอกแล้วว่าซื้อลงทุนระดับ 3เดือนถึง6เดือนนะครับ
อ๋อนักลงทุนค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่มาเก็งกำไรเล่นรอบเนี่ยนะครับ
เออๆๆ
คุณถือลงทุนได้นะครับเพราะ valuation มันลงมาที่ลบ
KBank
0.5 SD
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็น valuation ที่ค่อนข้างถูกนะครับ
ค่ะ
ในเชิงเทคนิคเองเนี่ยราคาหุ้นมันเป็นภาพของการพักลงมานะครับหลังจากฟื้นขึ้นมารอบแรกนะครับ
อืมๆ ค่ะ
ที่ขึ้นไปที่แนวต้านบริเวณ206 205 ตรงนั้นนะครับตอนนี้พักลงมานะครับก็ถ้าใครใช้เทคนิคประกอบเนี่ยนะครับระยะสั้นไม่ควรย่อหลุดที่197นะครับ
อืม ค่ะ 197 อะฮะ
หลุด 197คุณอาจจะกังวลนะครับถ้าไม่ใช่นักลงทุนคุณอาจจะกระชับความเสี่ยงหลบไปก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เป็น investor ที่ผมแนะนำถือนะครับตัว KBank
อืมอืมๆ
SCB เหมือนกัน SCB ภาพดีกว่า KBank นะครับวันนี้
ค่ะๆ
sideway แล้วก็มีสัญญาณเหมือนจะ shoot ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ยังเหมือนเดิม SCB คือแนวต้าน 162.5 นะครับเบรกได้ก็จะเป็นเทรนด์ขึ้นใหม่ ที่ 165 บาททั้งสองตัวนี้ valuation ถูกนะครับน่าสนใจทั้งคู่นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
แบงค์นะครับครับผม
อืมอะก็เคลียร์เนาะสำหรับพวกกลุ่มแบงก์ก็กลัวมันจะย่อกันเนาะคะ
ครับ
อืมค่ะค่ะแล้วในส่วนของทางด้าน Future Series M ล่ะ
ฟิวเจอร์ CDM เนี่ยเมื่อวานที่เราคุยกันนะครับก็ที่ผมบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
ให้เรียก direction จริง bias หน้า long นะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำ long ไปแล้วก็มันเบรกผ่านที่แนวต้านที่เรามองไว้นะครับก็คือ989การเบรก989ขึ้นมาก็หมายความว่าคุณลุ้นไปต่อที่ 1,000ได้นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นจุดที่คุณสามารถจะปิดทำอะไรเล่นรอบตรงนี้ก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ ตัวซีรีส์ M เนี่ยนะครับตัวพอร์ตลงทุนต่างชาตินะครับเป็นกลุ่มที่มีการเปิดสถานะ short มาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการ cover short กลับนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวซีรีส์ M เนี่ยค่อนข้างแข็งกว่าตลาดก่อนที่มีการปิด contract ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีโมเมนตัมของการแกว่งตัวขึ้นนะครับ
อืม
ไปที่ 1,000 นะครับถ้าเบรกได้เนี่ยคุณอาจจะคาดหวังได้ถึง 1,012 บริเวณนั้นเลยนะครับผมก็ดูถือ long ต่อนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่ควรย่อลงมาหลุดที่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเออ
989 แล้วนะครับเพราะมันขึ้นมาแล้วนะครับถ้า 989 หลุดคุณก็จะได้กรอบแคบหน่อยก็คือ lock profit สั้นๆอีกนะครับ
อ๋อดีค่ะ
ครับ
ส่วนทองคำนะคะ
ทองคำเหมือนเดิมนะครับไม่มีสถานะแล้วก็คิดว่ายังแกว่งตัวนะครับไม่มี direction
แล้ว
แนวรับ
อา
1,170 1,160 เหรียญนะครับแนวต้าน 190 1,200 เหรียญครับ
ค่ะแล้วในส่วนของกรีซที่วันนี้น่ะค่ะไม่มีผลกับตลาดทองเหรอคะ
กรีซมีผลต่อตลาดทองไหมนะครับจริงๆแล้ว
อืม
ราคาทองคำชอบปัญหา
ใช่
นะครับปัญหาเศรษฐกิจโลกอะไรเงี้ยถ้ากรีซแบบมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับทองคำอาจจะขึ้นได้นะครับ
ถ้าโดน อืม
แต่ในมุมมองผมคิดว่าจริงๆตรงนี้มันก็เป็น process การเจรจานะครับ คิดว่ายังไม่น่าจะออกมาในเทรนด์ที่ชัดเจนอะไรมากมายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดขึ้นก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดอลลาร์ แข็งค่าจากสัญญาณของเฟดนะครับที่จะส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยอะไรเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวแรงกดดันทองคำมากกว่านะครับ
ค่ะๆ อืม
ครับผม
ค่ะได้ๆค่ะงั้นขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ